สวัสดีครับ วันนี้มีลูกวัวลูกกอกมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับตายาดดุกด่างพยักตองเรื่องครับ ตาเหลือดประจบูรณ์ ส่วนตายแม่ ตายาดโลลังเก้าเตประตานครับไอกดปลายยอม แม่มันตอนนี้เป็นโลกห้าสิบไอกดครับเอามา ทำซ้ายนะครับ อ่าตัวนี้ ติดจองติดมัดจำแล้วครับ รอจอจมูกครับ เดินทางไปอยู่ เฉียนใหญ่นะครับ โดยราคาสามหมื่นบาท ตัวนี้เป็นก้นลูกดางเต็มครับ เป็นลูกจ่าตองเรื่องวันนั้นก็ ของจ่าตองเรื่องมาผสมรสไว้ที่กอก ตัวนี้ขาดบ้างพอสมควรครับพอใส่เม ตั้มมาตั้มมาแล้ว เห็นดีดมาแล้วตั้มใส่เม ก็ติดตามกันนะครับก็วัวน้ำใจครับ เดี๋ยว มาอัพคลิป วิดีโอตัวอื่นให้ชมมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ